เล่นเกม Roblox สนุกสนาน เอ่อ อะไรเนี่ย โอเค กดอันนี้ กดเข้า Blox Fruits รีวิวของทุกอย่างในเกม Blox Fruits ฮาคิเป็นฮาคินี้ แล้วก็ฮาคิวีหนึ่ง ฮาคิก็เป็นฮาคิหิน ใช้ผลทีเล็กมาร์ประมาณนี้ อันนี้คือดาบ ปืนแล้วก็หมัด มีหมัดครบยกเว้นหมัดแรงหายนะ นี่ อันนี้คือของจะประมาณนี้ นี่นะประมาณนี้เลย โอเค เวลก็ประมาณนี้ ม่วงแล้วก็เป็นสีน้ำเงิน เดี๋ยวทำสมบัติก่อน โอเค ดูซิมีผลอะไรขายบ้างเอ่ย เชฟผลพอเท่าขายว่ะ โอเค โหดสุดที่ขายอยู่คือพอเท่านะ มันไม่มีผลถาวรสักผลเลยนะ ค่าพลังก็อย่างนี้ โอเค ช่างฉวงช่างยี่เยี่ยงจางยี่ยง โอเค เออ ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วอะ เอาเป็นว่า goodbye เปียว โอเค